ที่ไหว้นะคะ อาจารย์เปิ้ลท่องเนื้อนะคะ ไปเดินค่ะ
หนึ่งสองสามสี่เปิด
ห้า
หกเจ็ดแปดขึ้นขวาหนึ่งสองสามสี่จีบและยก เปลี่ยนจีบและยก โกยมือ
อัญเชิญเทพดา
มาสถิต
เป็น
พยานศักดิ์สิทธิ์
ประดิษฐาน ข้าพเจ้าทั้งหลายน้อม
หายขอน้อง
สการขอองค์อ่าน
จะไปซ้อม
เทพดาประทับทรง
หนึ่ง
สองสาม
สี่เปลี่ยนห้าหกเจ็ดแปด
ณป่าของภูเขาไฟ ในแห่งนี้ทิศเหนือ บุรี ลำบง กระโดงยกเทพจำนง ได้ประสงค์สร้างพระปฏิมา หนึ่ง สองสาม
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
นามพระสุภัทรบพิตรพระศักดิ์สิทธิ์เมืองแป๊ะงามเลิศล้ำค่าพระภูมิพลล้นเกล้าฉายา ร้อยอัคราศักดิ์ศรีบุรีรัมย์ สองสามสี่
เก้า
เก้า
แตะซ้ายซ้ายแตะขวาว่า
หนึ่งสองสามไหว้
เก้าขวา
แตะซ้ายซ้ายแตะขวาหนึ่งสองสามสี่ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด
สวยงามค่ะ
หนึ่งสองสาม